ก็ขอกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้เราก็กลับกันมาอีกแล้วนะครับเดี๋ยววันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการเพิ่มผู้ติดตามหน้าโปรไฟล์ Facebook ของเราเนาะก็เดี๋ยวขั้นตอนจะเป็นไงนะครับเดี๋ยวเราไปรับชมกันได้เลยเนาะ ขั้นตอนแรกนะครับเรามาที่หน้า Google ของเราก่อนนะครับแล้วก็ search คำว่า เค เอ็ม social นะครับ หลังจากนั้นถ้าเรากดไปที่เว็บไซต์เว็บแรกตรงนี้ได้เลยเนาะใครที่ไม่อยากกดหรือ search หายุ่งยากก็สามารถสแกน คิว อาร์ Code หน้าคลิปนี้หรือไม่ก็กดลิงก์ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับอ่ะเข้ามาหน้าตาเว็บไซต์ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับใครที่เคยเข้ามาใช้บริการแล้วก็สามารถลงชื่อเข้าใช้ตรงนี้ได้เลยเนาะ ใครที่เคยเข้ามาใช้บริการครั้งแรกนะครับหรือเพิ่งเข้ามาสมัครเว็บไซต์นี้เป็นครั้งแรกก็สามารถสมัครใช้งานตามนี้ได้เลย อ่ะเข้ามาหน้าต่างการสมัครใช้งานก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับก็ให้เรามากรอกข้อมูลตามนี้ได้เลยเนาะแล้วก็อย่าลืมติ๊กฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติตรงนี้ด้วยนะครับและสมัครใช้งานตรงนี้ได้เลยแต่คนที่ไม่อยากกรอกข้อมูลที่กล่าวมายากๆนะครับก็สามารถล็อกอินผ่าน Google ตรงนี้ได้เลยเนาะส่วนว่าเคยสมัครการใช้งานไปแล้วนะครับเดี๋ยวผมก็จะลงชื่อเข้าใช้เลยก็แล้วกัน อ่ะเข้ามาหน้าตาเว็บไซต์ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับก็ให้เรามาดูตรงนี้เนาะตามเว็บไซต์ก็จะมีแพลตฟอร์มมากมายให้เลือกเลยนะครับมีทั้ง Facebook Instagram YouTube TikTok เนาะเดี๋ยววันนี้ผมก็จะมาใช้ในด้านของ Facebook ก็แล้วกันนะครับ แล้วก็หมวดหมู่ตรงนี้นะครับให้เรากดเข้ามาตรงนี้นะครับแล้วก็จะเลือกเป็นเพิ่มผู้ติดตามโปรไฟล์ตรงนี้ก็แล้วกันเนาะแล้วก็บริการตรงนี้นะครับให้เรามาหาบริการต่างๆของเว็บไซต์ได้เลยเดี๋ยวผมจะเลือกเป็นอันแรกก็แล้วกัน ลิงก์ตรงนี้นะครับให้เราไปที่หน้าโปรไฟล์ของเรานะครับก็กดคัดลอกลิงก์ตรงนี้มาใส่ได้เลยนะครับ แล้วก็จำนวนตรงนี้นะครับก็สามารถดูขั้นต่ำขั้นสูงได้เลยเนาะเดี๋ยวผมก็จะใส่ไปสักหนึ่งร้อยแล้วก็แล้วกันนะครับเว็บไซต์ก็จะคำนวณค่าใช้จ่ายแล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะก็สามารถดูด้านล่างตรงนี้ได้เลยก็เราจะกดสั่งซื้อทุกครั้งนะครับก็อย่าลืมขึ้นหมายรายละเอียดเพิ่มเติมก่อนด้านบนตรงนี้ได้เลยเนาะเพื่อไม่ให้ผิดพลาดนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมก็จะกดสั่งซื้อเลยก็แล้วกัน อ่ะแล้วเราคำสั่งซื้อคุณแล้วนะครับเวลาเรากดสั่งซื้อออเดอร์เสร็จก็จะขึ้นเป็นสีเขียวประมาณนี้เลยต่อมานะครับให้เราคลิกที่นี่ไปดูสถานะการทำงานของออเดอร์ตรงนี้ได้เลยนะครับ อ่ะเราก็จะเด้งมาหน้าปอร์ตสั่งซื้อคุณแล้วนะครับก็สามารถดูออเดอร์ของคุณตรงนี้ได้เลยก็จะมีเลขออเดอร์ของเรานะครับแล้วก็มีลิงก์ที่เราเพิ่งแนบไปด้วยเนาะอ่ะเขาก็จะเป็นประมาณนี้เลยก็สามารถมาตรวจสอบกันหน้านี้ได้เลยนะครับก็ระหว่างระบบรอดำเนินการอยู่ตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมก็จะสอนวิธีการเติมเงินเนาะให้เรากดมาที่เติมเงินตรงนี้ได้เลย อ่ะเข้ามาหน้าต่างการเติมเงินก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับก็ให้เรามาดูตรงนี้เนาะทางเว็บไซต์ก็จะมีสามช่องทางในการชำระเลยนะครับช่องทางแรกก็จะเป็นพร้อมเพย์นะครับแล้วก็ TrueMoney Wallet เนาะแล้วก็คริปโตเคอเรนซีเข้ามาใช้งานทุกครั้งก็ลืมเข้ามารายละเอียดเพิ่มเติมก่อนด้านล่างตรงนี้ได้เลยนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆมียอดใช้งานสะสมห้าร้อยบาทขึ้นไปนะครับก็จะสามารถปลดล็อกดูซีรีส์หนังจีนได้แบบฟรีๆตรงนี้เลยนะครับ มีทั้งภาคไทยซับไทยเนาะมีตั้งสามร้อยกว่าเรื่องเลยนะครับก็เข้ามาดูกันได้เลยต่อมานะครับให้เรากดมาที่บริการทั้งหมดตรงนี้ได้เลยนะครับก็จะรวบรวมบริการต่างๆของเว็บไซต์ไว้หน้านี้หน้าเดียวแล้วเนาะส่วนบริการต่างๆของเว็บไซต์นะครับก็จะมีคำอธิบายด้านหลังให้เรากดเข้ามาอ่านตรงนี้แล้วนะครับก็อย่าลืมกดเข้ามาอ่านก่อนจะกดสั่งซื้อได้เลยเนาะ ส่วนคนที่มีปัญหาต่างๆนะครับอยากจะติดต่อแอดมินนะครับก็สามารถกดติดต่อแอดมินตรงนี้ได้เลย อ่ะเข้ามาหน้าต่างการติดต่อแอดมินก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับก็ให้เรามาดูตรงนี้เนาะ ทางเว็บไซต์ก็จะมีช่องทางไลน์เราติดต่อแล้วนะครับก็อย่าลืมแอดไลน์ตรงนี้ไปคุยแอดมินได้เลยเนาะแอดมินตอบตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยนะครับ ต่อมานะครับให้เรามาดูด้านล่างนี้เนาะก็จะมีหมวดหมู่แจ้งปัญหาแล้วเราจะเลือกเรื่องของคุณได้เลยถ้ามีข้อความเพิ่มเติมก็สามารถใส่ในกรอบสี่เหลี่ยมตรงนี้ได้เลยเนาะส่วนคนที่มีรูปภาพหรือหลักฐานต่างๆนะครับก็สามารถกดแท็กไฟล์ตรงนี้ขึ้นมาแล้วก็ส่งตรงตรงนี้ได้เลยเนาะอ่ะเขาจะเป็นประมาณนี้เลย อ่ะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเพื่อทำการไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราเราไปดูยอดผู้ติดตามของเราดีกว่านะครับว่าตอนนี้ขึ้นมาหรือยังเนาะอ่ะเดี๋ยวผมก็จะทำการรีเซ็ตไปครั้งหนึ่งเลยก็แล้วกัน หลังจาก reset มาแล้วนะครับ ตอนนี้เว็บไซต์ก็ทำรายการเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ ก็เว็บไซต์ทำการแถมมานิดหน่อยด้วยนะครับ เป็นอะไรที่ใจดีสุดๆไปเลยนะครับ ก็สามารถมาตรวจสอบกันหน้านี้ได้เลย ส่วนคนที่สนใจนะครับ อยากจะแนะนำเพื่อนๆให้มาใช้เว็บไซต์ดีๆแบบนี้เนาะ ก็สามารถเข้าไปที่หน้าเว็บไซต์ของเราได้เลยนะครับ หลังจากนั้นให้เราไปที่แนะนำเพื่อนตรงนี้ได้เลยเนาะ อ่ะ เข้ามาหน้าต่างการแนะนำเพื่อนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ ก็ให้เรากดคัดลอกลิงก์ตรงนี้เนาะ ส่งให้เพื่อนๆของคุณหรือเป็นคนที่คุณรู้จักได้เลยนะครับ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคุณเติมขั้นต่ำหนึ่งร้อยบาทนะครับ คุณก็จะได้อัตราคอมมิชชั่นหนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์เดี๋ยวลิงก์นี้ผมก็จะทิ้งไว้ใต้คลิปนี้แล้วนะครับ ก็สามารถกดเข้ามาใช้บริการให้เยอะได้เลยนะครับ ใครที่ไม่สะดวกกดลิงก์ให้ยากก็สามารถสแกน คิว อาร์ Code หน้าคลิปนี้ได้เลยเนาะ ถ้าคลิปนี้ผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนเนาะ สวัสดีครับ